ลูก มา จากลา พ่อแม่น้ำตา ไหลล่วง หลังริน สุดเศร้าโศกาน้ำตาไม่สิ้น ฟ้าคงได้ยินเสียงแม่ร้องไห้ น้ำตาท่วมทอน ไหลหล่นท่วมหัวใจ ลูกสาวต้องมาจากไกลเสียงสะอื้นไห้ จนฟ้าได้ฟัง แงนคอตั้งบ่าบอกกับท้องฟ้า ให้ฟ้าได้ฟัง หัวใจของแม่ แทบพายพัง วอนฟ้าจงฟังใจพ่อพังสิ้น ฝน หลังสั่งฟ้า สุดเศร้าโศกาแทบทวิน ให้แสนเสียใจแทบสิ้น สุดแสนทวินเปื้อนนองน้ำตา โลกนี้ยิ่ง ใหญ่หลวง จากแดนแมนสวงที่สวรรค์ประทานโลกมา ฟ้ารีบมาลับลูกสาวแม่กลับคืนฟ้า โลกใหม่ ผิดคำสัญญาแต่ถึงเวลา ที่แม่ต้องไป น้ำตาพ่อหยดหลั่งลินลด บนพื้นดิน รักโลกมากนะ หัวใจแทบสิ้นโลกคงได้ยินพ่อแม่ ร้องไห้ ให้ลูกไปดี ตามวิธี ที่ทำบุญไว้ ลูกจ๋า อย่าได้ห่วงใย ลูกสาวนี่ไง ยาย จะเลี้ยงเอง ได้ข่าวว่าลูกก็มาแล้วเนาะ1 ขวบนะกำลัง อนิจจายังไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่เต็มตาเลยก็ต้องมาจากไป แต่บุพกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะโยมนะบุญกรรมนำแต่งเอางานนี้เป็นครูให้รู้ว่าคนเราไม่เลือก ไม่จำเป็นต้องเป็นใบไม้แก่อย่างเดียวใบไม้อ่อนๆก็ร่วงได้ชั้นใดก็ชั้นนั้น ลูกมาจากลาพ่อแม่น้ำตาไหลล่วงหลังลิ้นสุดเศร้าโศกา หัวใจแทบสิ้นฟ้าคงได้ยินเสียงแม่ร้องไห้ น้ำตาท่วมท้นไหลล่นกับท่วมหัวใจ ไพลินต้องมาจากไกลเสียงสะอื้นให้ ทุกคนได้ยิน แงนคอตั้งบ่าบอกกับท้องฟ้าให้ฟ้าได้ฟังหัวใจพ่อแม่ แทบพายพัง วอนฟ้าจงฟังใจแทบพังสิ้น ฝนหลังสั่งฟ้าหล่นปนน้ำตาแม่หลังไหลลิ้นพ่อแม่ หัวใจแทบสิ้น สุดแสนทวินเปื้อนนองน้ำตา รักของแม่ นี่ยิ่งใหญ่หลวง จากแดนแมนสวงที่สวรรค์ประทานลูกมา ทำไม มารับ ลูกฉันกลับไวจริงนา ลูกไม่ ผิดคำสัญญาแต่ถึงเวลา ที่ลูกต้องไป น้ำตาพ่อหยดหลั่งลินลด บนพื้นดินคำที่แม่สอนลูกยังจำสิ้นแม่คงได้ยินเสียงสะอื้นหาย ลูกจะเป็นคนดีเกิดอีกทีคงเจอได้ไง ลูกจ๋าอย่าได้ห่วงใยลูกหนึ่งคนนี่ไง ทุกคนช่วยดู
เมื่อยัง เล็ก อยู่ เมื่อปู่ยังเล็ก อยู่ พ่อแม่อุ้มโชชิดไกล เสียงกล่อมหวานซึ้งตรึงใจ สองมือแม่ไปตายเปล นอนเถิดโลกน้อง อย่าร้องอย่าอ่อนโย เย พ่อแม่เฝ้าโอระเห สถาน อุรา เมื่อหิวแม่ป้อน จะหนาวจะร้อนทนโศก อบรมให้ลูกเรียนรู้ ดังครูผู้สอนวิชา หยาดเหงื่อทุกหยด เพื่ออนาคตของลูก ยังจำไม่ลืมลูกจ้าแม่กลอบแววมาหลับเสียคนดี เคยมอบมาลี มารอย เป็นพวงมาลาย แทนความห่วงใย เรียงร้อยถ้อยคำว่าจริง หนึ่งเดียวในลา พระคุณล้นค่ามากมี คุณพ่อแม่ ดังสายนาทีหล่อเลี้ยงชีวิตลูกนี้ สุขสะอาด ต่อลูกปูอยู่ใครควรเลี้ยงดูคิดไกล บอกรักแทนความห่วงใย ผักทอสายใยสัมพันธ์ น้ำนมที่เดิมโลกก็ไม่ลืม คืนวัน และ มาลายมอบแทนของขวัญ แด่พ่อแม่นั้นและผู้เป็นดวงใจ ไปดีนะลูกนะ ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะลูก ไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วงแม่ห่วงพ่อห่วงพี่นะลูกนะ ทุกคนจะยังรัก ลูกไพลินมีเพชรของแม่กันทุกคนนะลูกนะ ไปดีนะลูก เคยมอบมาลี ลอยเป็นพวงมาลาย แทนความห่วงใย เรียงร้อยถ้อยคำว่าจริง หนึ่งเดียวในลา พระคุณล้นค่ามากมีคุณพ่อแม่ดังสายนาทีหล่อเลี้ยงชีวิตลูกนี้ สุขสะอาด ตอนลูกปูอยู่ใครครวญเลี้ยงโดชิดไกล บอกรักเป็นแรงใจ ผักทอสายใยสำคัญ น้ำนมโลกเดิมไม่เคยลืมเมื่อคืนวัน และ มาลายมอบแทนของขวัญ แด่พ่อแม่นานและ ผู้เป็น แรงใจ
สาธุได้ฟังเจริญ พร สุนทรสวัสดิ์นะจะขอ โอกาสกล่าวคำคาถา น้อม มโน รับโมทนาญาติโยมที่มา ฟังเทศกัน นะ
ได้อบรมนะได้บอม ปัญญานี่คุณยอมนะท่านใจ นะทวนตัวทุกท่านโปรดจงและ ตั้งจิตนะ คิดนะวิจารณ์นะไปตามเนื้อธรรม มาเทศนา
สุดสุดสังละพระเต ปัญญัง ตั้งใจฟัง คุณโยมจะฟังเทศวันนี้จะเกิดโนปัญญา บรรเทากามา ในอารมณ์มาน
อย่าตั้งใจฟังพระในทางหาเห ใจจะ รวนเล จะเสียแก่นสาร ละครทีวี ที่เขาต้องการ ให้โยมทุกท่าน นั้นหลงเมามัว
นี่เขายาว เขาอยู่ ให้เราหัวรออย่าเลิมแม่นะเลิมพ่อ เลิมโลกเลิมพวง อย่าลองละทางโลกจนลืมครอบครัว อย่าลองเมามัว สิ่งเป็น มายา
การฟังเทศ การฟังเทศ มีเหตุจำนง ยอมเลิกลอง กิเลสตัณหา ตัดความรัก นี่ตัดโทสะ บรรเทาโมหะ เน ด้วยเหตุผลเตือนให้ สำนึกรู้สึกตัวตนให้เลิกกังวล กามคุณ
เกิดปัญญาค้นคว้าความจริง มันมี แต่สิ่ง ที่ไม่เสื่อมสูญ บำเพ็ญสิ้นทานไว้ เป็นต้นทุนละบาปสร้างบุญจิตเราก็เบิกบาน
ยอมอย่ามัวลงละพะวง แต่ละอบละตกแล้วขับกอกละ ไม่เป็นแก่นสารนะอย่าลงละมัวบาว จนเกิดละประมาณจงมาอันวิจารณ์ ไปตามความจริง
เกิดเป็นคนทุกคนต้องตาย ไม่ว่าผู้ชาย โยมผู้หญิงยาจอกพาชาก็อย่าประเวง มันเป็นแต่สิ่ง ไม่เจรังการ
ถึงมีสมบัติมาลม มาจากมีเกียรตินาติศักดิ์ พร้อมความมั่งคั่ง ก็ไม่อาจซื้อ หรือว่าจ้างองค์พระมัจจุรัง ไม่รอเวลา
ห่วงของรักจำต้องรักจำใจนะต้องห่างโคตรเนหา ถึงแม้ละพ่อแม่ และบุตรและธิดาก็ไม่อาจมา ช่วยป้องกัน และ
คราวโปมอยใครจะช่วยลูกได้ ให้เนขึ้นไป บนสวรรค์ จำเป็นต้องพราก จากวิมานนี่โยมมาบานนั้นไม่รับเสนบน
ถึงข้าวตายแน่อย่าแก่ ไม่มีตายแน่ เราหนีกันไปไม่พ้นนะจะเป็นราชา หรือมหาโจรทิ้งกายสะก่อนขึ้นสู่เชิงตั้งก่อน
มีสมบัติแล้วจำต้องทิ้งขาดลมลมกลิ่ง กลายเป็นไม้ท่อนต้องไปนอนรอไป อยู่บนเชิงตะกอนขาดคู่เคียงมอนพนายแม่นาย
ตัวเราตายจะมีอะไร เราติดผัวเมียญาติเม็ดไปด้วยหรือไม่ รักปานจะเกิดเขาก็มา ขับกลายมาลาวล้มตายพากันกลัว
ที่สาทกหยิบยก ขึ้นมาอ้างกลัวยอมนั่งฟังวันนี้จะเหงาพระลองแลเทศให้โยมบรรเทา ให้โยมหยุดเหงา ในโลกโลก
โยมจงวิจารณ์กันให้แจ่มแจ้ง
ี
พระมิ ได้แกล้ง มากล่าวเตียตี โซเลือกสาระ ในพระ บาลียกเอาขึ้น มาชี้ ให้คุณละยอมฟัง
โลกีสมบัติ โอ้ โลกีสมบัติต้องขาดในกระจายตัวเราตาย เอาไปไม่ได้สักอย่างลาภยศเงินทอง เป็นของข้างกลางไม่มีอะไร สักอย่างติดกายา
มาเปล่าไปเปล่าคุณโยมจะเฝ้าคอยใคร เงินทองเอาไปไม่ได้หรอกคุณโยมจะมันปลงมันวาง ในสังขารา ทรัพย์สิน ที่มีค่า ประเดียวก็ เวนคืน สาธุก็จบไป